ทำไมเนย์มาร์ถึงจะย้ายมาเชลซี ขอบคุณ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ขอบคุณห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ห้างทองภูเก็ต สาขา4กอกระทู้วันนี้มีลายทองใหม่ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจตามนี้ หรือใครใกล้เข้าไปจัดดูกันได้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ วันนี้จะถือว่าเป็นหนึ่งดีลนะครับที่ถือว่าช่วงนี้มีข่าวคราวกันรายวันกันไปเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกก็เหมือนกับว่าเต้าก็เหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ไปไปมาครับสื่อ tier เริ่มสูงขึ้น แล้วก็มารายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงของตลาดมกราคมเนี่ยก็จะมีข่าวคราวเกี่ยวเชื่อมโยงกับเชลซีมาตลอดนะครับระหว่างเนย์มาร์กับเชลซีครับ แล้วก็การรายงานล่าสุดจากโทนี่ควนมาตี้ครับนักข่าวจากรีเรโวนะครับก็ได้บอกว่าท่ามกลางที่ปารีสแซงต์แชร์กแมง ต้องการจะปล่อยตัวเนย์มาร์ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ พวกเขาเนี่ยก็พร้อมปล่อยในราคาที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีเพียงเชลซีทีมเดียวเท่านั้นที่มีความเป็นไปได้ที่จะดึงเนย์มาร์คนนี้ไปร่วมทัพนะครับ ก่อนหน้านี้ครับก็มีข่าวคราวกับนิวคาสเซิลครับ แต่ว่าเรื่องราวก็เงียบลงไปแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ครับน้ำหนักเนี่ยไปหาทางเชลซีเยอะมากๆครับ แล้วก็เมื่อวันก่อนครับนั่นของมาร์คมาเชนัวครับเป็นนักข่าวจากโกลนะครับก็ได้อัปเดตผ่านทางฟรองซ์เบอร์ปากรีนะครับผมว่าปีนี้ซาฮาวีครับที่รับหน้าที่เป็นซูเปอร์เอเย่นเลยนะครับผมได้รับคำสั่งจากพ่อของเนย์มาร์ครับให้มาดูแลในการพาเนย์มาร์นั้นย้ายทีม แล้วก็จะย้ายไปที่เชลซีนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าตอนนี้ครับนักข่าวหลาย tier หลายสื่อเนี่ยประโคมกันเยอะมากๆนะครับว่าเนย์มาร์จะย้ายไปที่เชลซีเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้อยากย้ายครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยเนย์มาร์ชักอยากจะย้ายเลยนะครับเริ่มไม่มีความสุขครับอยู่ที่บ้านพักเฉยๆที่ปารีสนะครับก็โดนแฟนบอลนั้นมาตะโกนด่าที่หน้าบ้านมาตะโกนขับไล่ให้ออกจากสโมสรว่าเป็นลูกเคอรี่อะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่ายิ่งนับวันยิ่งแรงแก่กล้าขึ้นมาครับหนึ่งส่วนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเนย์มาร์เนี่ยรับค่าเหนื่อยราว 7-8 แสนยูโรต่อสัปดาห์นะครับซึ่งถือว่าแพงมากๆแฟนบอลปารีสเองเนี่ยก็มองว่าโอ้โหซื้อมาก็เป็นสถิติโลกนะครับผม222 ล้านยูโรนะค่าเหนื่อยก็มหาศาลแต่ผลงานเนี่ยเรียกว่าดีๆอยู่ก็ drop ลงไปดีๆอยู่ก็เจ็บไปอีกครับเรียกว่าเจ็บบ่อยซะเหลือเกินนี่คือหนึ่งปัญหาที่ใครซื้อไปเนี่ยจะต้องเจอกับปัญหาแน่ๆครับเพราะว่าตอนนี้ครับเนย์มาร์เนี่ยปัญหาหลักๆคือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับเจ็บมาตั้งแต่ฟุตบอลโลกและพอกลับมาเล่นกับสโมสรก็รับอาการบาดเจ็บแล้วก็ปิดเทอมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการแข่งขันโทฟี่เดชอมปิยองนะครับที่จะมาเตะที่ไทยของเราที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยปารีสจะมาเตะกับตูลูสเนี่ยเนย์มาร์เมสซี่พวกนี้จะมาร่วมทัพด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นบอลถ้วยระดับซุปเปอร์คัพของพวกเขากันไปเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ครับถามว่าทำไมเนี่ยเนย์มาร์ถึงมีโอกาสย้ายมาที่เชลซีก็เพราะว่าทอดโบลี่นั่นแหละครับผมนี่คือกุนซือคนหนึ่งครับที่พยายามที่จะนำพาเนย์มาร์เข้ามาสู่ทีมเพราะในเรื่องของการตลาดอย่างชัดเจนครับแน่นอนเลยครับว่าอายุอานามของเนย์มาร์เยอะแล้วครับ31 ปีก็จริงครับแต่ในเรื่องของแง่ของการตลาดเนี่ยเนย์มาร์สามารถทำกำไรให้กับทอดโบลี่และก็เหล่าผู้บริหารเชลซีได้เยอะมากๆครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเนย์มาร์ย้ายมาใส่เบอร์ 10 แทนที่ของคริสเตียนพูลิซิชแล้วก็เสื้อจะขายดีเทน้ำเทท่ามากน้อยขนาดไหนอายุ 31 เนี่ยอาจจะรู้ว่าเยอะนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่าโอ้โหถ้าสมมติดูแลตัวร่างกายตัวเองดีๆนักกายภาพดูแลดีๆเนี่ยก็มีโอกาสเล่นได้ยาวๆแต่นั่นสำหรับคนอื่นครับสำหรับเนย์มาร์มันไม่ใช่เลยนะครับผมเพราะว่าร่างกายตอนนี้เนี่ยใช้คำว่าเริ่มผุพังแล้วก็ได้ครับกระดูกเนี่ยเจ็บบ่อยมากๆนะฮะเรียกว่ากระดูกนึกว่ากระดาษนึกว่ากระดูกยุงกันไปเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บทุกฤดูกาลและเจ็บแต่ละครั้งเนี่ยเจ็บยาวๆทั้งนั้นนะครับค่าตัวเนี่ยที่บอกว่าถูกก็ต้องมาดูนะครับว่าจะสักเท่าไหร่ อยากได้สักเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้ครับอาจจะประมาณสัก 50-60 ล้านยูโรอันเนี้ยพอเป็นไปได้แต่ในเรื่องของสัญญาเนี่ยเนย์มาร์ก็เหลือยาวนะครับถึงปี 2025 แล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปีเรียกได้ว่าสัญญาอยู่กับปารีสนั้นยาวๆแต่ปารีสเองเนี่ยก็ต้องการปล่อยตัวจากทีมเหมือนกันครับเนื่องจากว่า ตอนนี้อายุเยอะแล้วค่าเหนื่อยก็แพงแล้วก็อาการบาดเจ็บเนี่ยมีบ่อยก็เลยต้องการปล่อยตัวออกไปจากทีมครับทีนี้ครับมาดูผลงานของเนย์มาร์กันหน่อยนะครับผมฤดูกาลนี้ 29 นัด 18 ประตู 17 แอสซิสต์ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย 6 นัด 2 ประตู 3 แอสซิสต์นั่นเองครับถ้ามาดูผลงานของเนย์มาร์ครับนับตั้งแต่ที่ย้ายมาสู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ 173 นัด 118 ประตู 77 แอสซิสต์นะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาครับแต่ว่าหนึ่งเรื่อง